ทุกคนมีเรื่องให้รีบไม่เหมือนกัน แต่ก่อนที่จะรีบทำเรื่องอื่นลองรีบมาฟังเรื่องนี้กันก่อนนะครับ
ไว้ทีหลังยุ่งอยู่
ที่นี่กำลังจะมีคนเป็นมะเร็ง รู้ไหมครับว่าแปดในสิบคนเนี่ยมีเชื้อ HPV อยู่ในร่างกายโดยไม่รู้ตัว มาละหนึ่ง
ไม่ติดหรอก เพราะเขาใส่
มาละสอง หากปล่อยไว้นานๆมันจะลุกลามจนกลายเป็นมะเร็งเนี่ย และทุกๆสองชั่วโมง จะมีคนตาย เพราะมะเร็งจากเชื้อ HPV มีอะไรสงสัยไหมครับ
แล้วแล้วพวกเราต้องทำไงอ่ะ
ก็รีบไปฉีดวัคซีน HPV ให้ไวเลยครับ ไปสิครับ
แล้วพวกเราอ่ะ
ไม่ว่าเพศไหนก็มีสิทธิ์เสี่ยงนะครับ รีบฉีดก่อนสาย เรื่องมะเร็งต้องรีบรีบฉีดวัคซีน HPV รีบเลยครับ